สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคนค่ะ วันนี้เรามาเรียนรู้กับครูติ๋วกันนะคะ ในกลุ่มสาระคณิตศาสตร์นักเรียนชั้นป หนึ่ง ค่ะ อ่าจะก่อนจะเข้าสู่เนื้อหานะคะ เรามาดูเพลงทบทวนตอนอยู่อนุบาลกันใหม่นะคะเผื่อลูกลืมแล้วลูกนะ คนไหนร้องได้ร้องนะคะ เต้นได้เต้นได้เลยค่ะ ชื่อเพลงว่า หนอนผีเสื้อนะคะ
ตุ้มตวมเตรียมเตรียมออกมาจากไข่ เจ้านอนตัวใหญ่ลูกใครกันเนาะกระดึบกระดึบไป กระดึบกระดึบไป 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 กระดึบดึบไปบนใบไม้อ่อน กัดกัดกินกินอิ่มแล้วก็นอน แล้วเจ้านอนก็ชักใยหุ้มตัว กระดึบกระดึบกระดึบดึบดึบกระดึบกระดึบกระดึบดึบดึบ ตุ้มตวมเตรียมเตรียมออกมาจากไข่ เจ้านอนตัวใหญ่ลูกใครกันเนาะกระดึบกระดึบไป กระดึบกระดึบไป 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 กระดึบดึบไปบนใบไม้อ่อน กัดกัดกินกินอิ่มแล้วก็นอน แล้วเจ้านอนก็ชักใยหุ้มตัว แขวนตัวไว้กับกิ่ง นอนนิ่งนิ่งนานนาน วันและคืนเวียนผ่าน นอนนอนหลับสบาย เจ้าเลยเป็นดักแด้ มีแต่เยื่อใยหุ้มห่อ คงได้เวลาแล้วเนาะดักแด้ก็เปลี่ยนแปลงกาย ลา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  ลากลายเป็นผีเสื้อตัวใหญ่ บินไปบินไปบินมา บินชมดอกไม้นานาผีเสื้อจ้าเจ้าสวยจังเลย กลายเป็นผีเสื้อตัวใหญ่ บินไปบินไปบินมา บินชมดอกไม้นานาผีเสื้อจ้าเจ้าสวยจังเล ย
อ่า เป็นไงคะ จบไปแล้วนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาร้องอีกรอบนึงนะ เอาไปต่อค่ะ วันนี้เรามาทบทวนเนื้อหานะคะ เกี่ยวกับจำนวน จำนวนประกอบไปด้วยทั้งตัวเลขอินดูอาราบิก ตัวเลขไทย และตัวหนังสือนะคะ เหมือนที่เรียนเรียนมาแล้ว เอามาเริ่มจากชิ้นงานที่ครูให้นะคะ ชิ้นงานแรกนะลูกนะ ทบทวนของเก่า รูปที่ครูปรากฏอยู่ตอนนี้ค่ะ อ่า เป็นรูปนิ้วมือใช่ไหมเอ่ย รูปนิ้วมือทั้งหมด ประกอบไปด้วยกี่รูปคะ ลองนับดูสิลูก อ่า หกรูปนะคะ อ่า รูปที่หนึ่ง เราจะนับเริ่มจากบนสุดนะลูกนะ บนสุดมันจะเป็นในลักษณะของการนับแบบทวนตามเข็มนาฬิกานะคะ เริ่มจากเลขสิบสองก่อนค่ะ ตอนนี้ สิบสองโมงแล้วลูกนะ อ่า เรามาดูกันว่านิ้วที่ชูตอนนี้มีกี่นิ้วคะ อ้าว ดูเฉลยพร้อมกันนะคะ ลักษณะของนิ้วที่ชูมานี้คือหนึ่งนิ้ว อ๋อ เลขหนึ่งเขียนไงนะคะ อ่า ดูนะลูกนะ อ่า เลขหนึ่งค่ะ อันนี้เป็นเลขหนึ่งอาราบิกนะคะ ดูต่อค่ะ อ่า ถัดไป ขอโทษนะคะ ถัดไปชูขึ้นมาสี่นิ้ว ก็เขียนแทนด้วยเลขสี่ วนลงมาข้างล่างค่ะ ข้างล่างนักเรียนสังเกตว่ากี่นิ้วคะ ชูอยู่ตอนนี้ สามนิ้วนะคะ เอาแทนด้วยเลขสามค่ะ ถัดไปจากเลขสามนะคะลูก เป็นกำปั้นใช่ไหมลูก อ่า ลักษณะกำปั้นเลย กำปั้นในที่นี้คือไม่มีเป็นศูนย์นะคะ เป็นศูนย์แล้วก็แทนด้วยตัวเลขฮินดูอาราบิก เลขศูนย์เขียนไงนะคะ อ่า เลขศูนย์นะคะ มาดูรูปต่อไปค่ะ ด้านบนลักษณะสู้ๆ สู้ๆ ชูขึ้นมาสองนิ้วค่ะ สองนิ้วเรานับเลยค่ะ หนึ่งและสอง ก็แทนด้วยเลขฮินดูอาราบิกคือเลขสอง ตรงกลางสุด ตรงกลางสุดนักเรียนสังเกตเต็มฝ่ามือเลยค่ะ คือเลขห้านะคะ อ่า มาทบทวนกันอีกหนึ่งภาพนะคะ ภาพต่อไป นักเรียนสังเกตตอนนี้จะมีนิ้วมือเพิ่มมากขึ้นใช่ไหมลูก อ่า บนสุดเหมือนเดิมเลยค่ะ บนสุดสังเกตว่าฝ่ามือเลขเราชูเต็มเลยค่ะ เต็มฝ่ามือก็คือเลขห้านะคะ ชูขึ้นมาห้านี่ห้าเลยค่ะ อีกฝ่ามือ <coughs> อีกฝ่ามือหนึ่งชูสามนิ้วค่ะ เรามาประกบรวมกันนะคะ แล้วก็นับต่อเลยค่ะ เริ่มจาก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด และแปดค่ะ แสดงว่าภาพบนสุดนี้มันคือเลขแปดนะคะ เลขแปดของฮินดูอาราบิก ถัดไปก็คือ เก้านะคะ ถัดไปลดลงอีกค่ะลูก เหลือแค่สองนิ้วค่ะ กลายเป็นเลข เจ็ดนะคะ ถัดไปนักเรียนคงคล่องขึ้นแล้วนะ ครูไปต่อเลยนะคะ เลขหกค่ะ และเลขสิบตรงกลางสุดค่ะ เหมือนเดิมค่ะ เลขห้าค่ะ ถูกต้องค่ะ เก่งมากเลยค่ะนักเรียน เราไปต่อกันเลยนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องจำนวนนะคะจำนวนที่เรารู้กันแล้วเมื่อกี้ก็มีแค่สิบนะคะหนึ่งถึงสิบ นักเรียนมานับเลขกันนะคะ ครูจะนำเสนอเป็นคลิปนะคะ คลิปการเรียนการสอนนะลูกนะ โอเคค่ะ ดูพร้อมกันนะคะ
Indie Song Kids Channel.
หนึ่งถึงสิบพวกเราจำกันได้ไหม คนไหนที่อยากจะเก่งก็ต้องนับเลขให้ได้ถึงสิบ หนึ่งถึงสิบพวกเราจำกันได้ไหม คนไหนที่อยากเรียนเก่งก็ต้องนับเลขให้ได้ถึงสิบ หนึ่งถึงสิบ หนึ่งถึงสิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นับให้ครบทั้งสิบ หนึ่งถึงสิบพวกเราจำกันได้ไหม คนไหนที่อยากจะเก่งก็ต้องนับเลขให้ได้ถึงสิบ หนึ่งถึงสิบพวกเราจำกันได้ไหม คนไหนที่อยากเรียนเก่งก็ต้องนับเลขให้ได้ถึงสิบ นับถึงสิบ นับถึงสิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นับให้ครบทั้งสิบ หนึ่งถึงสิบ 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 นับให้ครบทั้งสิบ
โอเคค่ะ เก่งมากเลยค่ะ เรามาดูต่อกันนะคะ มาเข้าสู่เนื้อหาค่ะวันนี้นะคะ ฝึกทำนะคะ เดี๋ยวครูจะมีใบงานให้นักเรียนทำไปพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ อ่าใบงานที่ครูชูอยู่ตอนนี้นะคะลูก มันจะเป็นลักษณะของการนับจำนวนนะคะ นับตัวเลข นับตามภาพที่ให้มา อ่าลูกมาดูรูปแรกเลยค่ะ คำสั่งบอกว่านับและเขียนวงล้อมรอบรูปที่แสดงจำนวนหกค่ะ อ่าเลขหกนะคะ อ่าลูกดูเลขหกค่ะ ในภาพนี้มันจะมีประกอบไปด้วย เริ่มจากภาพแรกนะคะ เป็นรูปอะไรคะ ลิงนะคะ ลิงทั้งหมดมีกี่ตัว นับพร้อมกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม และสี่นะคะ ตรงกับที่โจทย์ให้ทำไหมคะ ไม่ใช่นะคะลูกนะ เรามาดูอันต่อไป อันไหนคะ เป็นทางขวามือนะคะ เป็นรูปของขนมเค้กค่ะ รูปขนมเค้ก นับพร้อมกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และหกนะคะ ตรงนี้คือคำตอบ เราก็วงล้อมรอบเลยนะคะ อ้าว มาดูการบ้านวันนี้กันค่ะ การบ้านวันนี้จะเป็นในส่วนของเรื่องจำนวนเหมือนเดิมนะคะลูก จำนวนนับให้เรียนระบายสีในวงกลมให้เท่ากับจำนวนของสิ่งต่างๆ โดยด้านข้างอะค่ะ ด้านทางซ้ายมือนะคะ มันจะเป็นรูปภาพ ส่วนทางขวามือจะเป็นในส่วนของวงกลมที่ลูกต้องระบายสีลงไปนะคะ อ่า ดูรูปแรกเลยค่ะ ปลา ปลาประกอบด้วยกี่ตัวคะ นับพร้อมกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม เราก็มาฝนตรงนี้กี่ช่องคะ สามช่องค่ะ ก็นับ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ฝนนะคะ ใช้สีดำก็ได้ด้วยดินสอหรือสีนักเรียนมีที่บ้านก็ได้นะคะ อันนี้เป็นการบ้านนะคะ เราไปฝึกทบทวน ดูคลิปย้อนหลังได้นะลูกนะ และสามารถทำเป็นการบ้านมาส่งคุณครูในคาบต่อไปนะคะ อ่า วันนี้เราก็จบการนำเสนอเพียงแค่นี้นะคะ พบกันใหม่ในคาบต่อไปนะคะ กับครูติ๋วติ้ว สวัสดีค่ะ